สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็น EP ที่ 12 ของบลีชภาคสงครามเลือดพันปีครับ ก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากที่อิจินนั้นได้เข้าต่อสู้อยู่กับเจ้าฮอลโลนั้นจู่ๆอิจินก็ถูกลอบทำร้ายครับโดยชายชุดดำที่สวมเสื้อคลุมปกปิดแดงดันวิญญาณซึ่งก็คือไอเซนและพวกครับที่ปรากฏตัวออกมา มันมีดาบฟันวิญญาณอิจินนั้นก็สัมผัสได้แน่นอนฝีมือของคนทรยศสินะใครกันตุเรศว่ะมัวแต่หดหัวอยู่ได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าอิจินนั้นน่าจะมองพวกไอเซนไม่เห็นนั่นเองครับซึ่งอาจเป็นเพราะชิไกของเคียวกะซุยเกสึก็ได้ ไอเซนนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจนะครับจึงชวนกันหันหลังกลับเพราะว่าอิจินนั้นก็ไม่สามารถที่จะใช้บังไคได้แล้วเพราะว่าเขานั้นดูบาดเจ็บเกินไป หากว่าเจ้าฮอลโลนั้นพ่ายแพ้ต่อขั้นชิไกนะครับของอิจินก็เป็นผลงานการทดลองที่ผิดพลาดครับ โตเซนคานาเมะได้บอกให้เรียกเจ้าฮอลโลนั้นว่าไว้ เพราะมันนั้นแตกต่างจากฮอลโลที่เคยสร้างมาเยอะแล้วเป็นผลงานชิ้นแรกที่มีพลังพื้นฐานของยมทูต ไว้เหรอไอเซนนั้นได้พูดขึ้นตั้งตัวของมันนั้นเป็นสีดำทั้งหมดเนี่ยมันจะดีเหรอที่เรียกว่าไว้ หรือมันจะหมายความว่าความบริสุทธิ์ดำและขาวที่ขัดแย้งกันอยู่ อิจินนั้นนะครับยังต่อสู้อยู่กับเจ้าไว้ ซึ่งก็ดูสูสีอยู่แต่ก็ไม่เชิงนะเพราะว่าเจ้าไว้ในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะได้เปรียบมากกว่า ไล่ต้อนอิจินนะครับจนดูเหมือนว่าจะเหนื่อยล้าไปทุกที จนมาตากิครับได้เข้ามาถึงการต่อสู้นี้เธอเห็นอิจินนั้นที่ดูเสียท่าเลยยิงธนูเข้าใส่นะครับเจ้าฮอลโลนั้นไป ซึ่งตอนนี้นั้นพวกของไอเซนนั้นก็ยังไม่ได้กลับไปนะครับเห็นว่าควินซี่นั้นได้ปรากฏตัวออกมาก็เลยเริ่มสนใจขึ้นมาอีกมาตากินั้นได้รัวธนูเข้าใส่เจ้าไว้จนมันนั้นเบี่ยงเบนเป้าหมายนะครับมาหาเธอแต่มันเร็วมากครับธนูที่เธอยิงไปนั้นนะครับก็หลายสิบดอกแต่มันก็ไม่โดนเลยนะ แล้วมันก็เข้าโจมตีมาตากิระยะประชิดตัวครับกัดมาตากิเข้าที่หัวไหล่มาตากินั้นจึงได้สร้างธนูแสงของควินซี่แล้วยิงมันไปที่หัวครับ หลังจากที่สมองของเจ้าไว้นั้นถูกทำลายร่างกายของมันก็เกิดการระเบิดขึ้นครับอิจินนั้นก็เลยได้กระโดดคว้าตัวของเธอนะครับเอาไว้การระเบิดนั่นนะครับก็เลยถูกปัดทิ้งไป เธอทีนะที่ช่วยฉันไว้เธอเป็นใครกันเนี่ย ฉันชื่อมาตากิเป็นควินซี่อ๋อควินซี่เหรอเพิ่งเคยเจอเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย นี่เหรอยมทูตยมทูตทุกคนเป็นแบบนี้หรือเปล่ามาตากินั้นก็ได้พูดขึ้น ฝั่งของริวเคนและก็ทาคาคิรินั้นก็ดูเหมือนว่าจะตามมาทันนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้ามาช่วยในการต่อสู้นี้โตเซนคานาเมะนั้นดูเหมือนว่าจะหงุดหงิดมากครับเพราะว่าการทดลองของเขาเนี่ยโดนควินซี่เข้ามาทำลายนะครับจนแผนการของเขาเนี่ยได้ผิดพลาดไป แต่ไอเซนบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเรื่องนี้มันก็น่าสนใจดีฮอลโลเกิดจากยมทูตที่ตายแล้วแต่ควินซี่นั้นอยู่ตรงกันข้ามกับฮอลโล แล้วสิ่งที่เหนือกว่านั้นจะเป็นอะไร หลังจากจบเหตุการณ์ในโลกมนุษย์ตรงนี้นะครับอิจินนั้นก็ได้กลับมายังโซนรอยตี้ครับได้รายงานผลของเหตุการณ์นี้เขาถูกตำหนินะครับที่ออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ยังดีที่ว่าได้ทำดีทดแทนครับไม่นั้นคงส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างร้ายแรง เกียวราคุกับมายุริก็ดูเหมือนว่าจะอยู่ที่นี่ด้วยครับกับเหตุการณ์แปลกๆนั่นว่ามันคืออะไรอิจินนั้นก็คงไม่บอกนะครับว่ามีควินซี่เข้ามาเอี่ยวด้วยในเรื่องนี้น่าจะเป็นตัวเขาเองที่จัดการไป ทางฝั่งของมารากิครับเธอก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบปกติครับเธอนั้นก็ดูเหมือนว่าจะไปโรงเรียนแบบปกติแต่ก็ยังคิดถึงชายคนนั้นอยู่ครับเพราะว่าเธอนั้นก็ลืมถามชื่อส่วนอิจินนั้นก็รู้สึกคิดถึงมารากิอยู่เหมือนกันครับมีความสนใจในตัวของเธอ ทั้งที่เธอนั้นเป็นควินซี่และก็อยากที่จะเจอเธออีกสักครั้งหนึ่ง มารากิหลังจากเลิกเรียนครับเธอก็ได้เดินคุยกับเพื่อนมาระหว่างทางนั้นเธอก็ได้เจอกับอุราฮาระด้วย ซึ่งอุราฮาระนั้นก็อาจจะสัมผัสอะไรแปลกๆได้ด้วย ตอนนี้เองครับที่อิจินนั้นนะครับได้เขียนจดหมายเอาไว้ว่าเขานั้นจะไปโลกมนุษย์และเขียนจดหมายนะครับฝากให้ขอโทษหัวหน้าใหญ่ด้วยที่เขานั้นออกไปโดยพละการ รานิคุจึงฉีกจดหมายนั้นทิ้งนะครับและก็โวยวายตามเคยครับ มารากิเมื่อกลับมาจากโรงเรียนนะครับถึงบ้านของสกุลอิจิดะก็โดนคุณแม่ของอิจิดะริวเคนนั้นต่อว่าเป็นอย่างมากครับที่ทำผิดกฎของควินซี่เข้าไปช่วยยมทูตในการต่อสู้กับฮอลโล ริวเคนนั้นจึงรู้ว่าทากาคิริเนี่ยเป็นคนบอกแม่ของเขาทั้งที่เขานั้นเคยห้ามเอาไว้แล้วว่าอย่าบอกมารากินั้นถูกต่อว่าว่ากล้ามากเลยนะที่ทำผิดกฎของควินซี่ทั้งที่บ้านนี้ดูแลเธอมาดีโดยตลอดซึ่งที่จริงแล้วนั้นทากาคิริจำเป็นต้องบอกนะครับเพราะเธอรู้ว่ามารากินั้นได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ นายท่านและก็นายหญิงนั้นอาจช่วยได้ ก่อนที่มันจะสายไป ขณะนั้นเองครับที่มารากินั้นก็ได้ทรุดตัวลงครับริวเกนนั้นจึงลงมาดูและเห็นมารากินั้นที่มีรูกลางหน้าอกมันคือรูกลวงของฮอลโลริวเกนนั้นจึงอุ้มเธอนะครับไปตามหาพ่อของเขาเพื่อที่จะช่วยรักษา ขณะที่ริวเกนนั้นได้อุ้มมารากิเนี่ยเพื่อไปหาพ่อของเขาก็ได้สำนึกผิดนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าทำไมเขานั้นไม่รั้งเธอเอาไว้และก็ไม่เข้าไปช่วยเธอในการต่อสู้ขณะเดียวกันครับฮอลโลนั้นก็ได้เข้ามาเพื่อโจมตีเขาและก็มารากิอิจินนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาพอดีครับและก็จัดการกับเจ้าฮอลโลนั้นไปได้ และเห็นถึงมารากิครับที่มีรูตรงกลางหน้าอกด้วย มันเป็นเพราะนายมันเป็นเพราะเธอไปช่วยนายยังไงล่ะขณะที่อิจินนั้นกำลังอึ้งอยู่ฮุราฮาระก็ได้โผล่ออกมาบอกว่าเขานั้นช่วยเธอได้ ฮุราฮาระได้พาพวกเขาเนี่ยไปยังบ้านของเขาและก็ทำการรักษาและบอกว่าเขาเคยทำการรักษาแบบนี้มาแล้วนะครับเมื่อราว100 ปีก่อน ริวเคนก็ได้ถามขึ้นเจ้าเป็นใครกันถึงอยู่มา100 ปีแล้วผมชื่ออุราฮาระคิริเกะคนที่ถูกขับไล่ออกจากโซนทรอยตี้อิจินนะครับก็อึ้งๆนิดหน่อยนะก็อาจจะพอได้ยินชื่อเสียงของเขาอยู่บ้างที่เคยเป็นอดีตหัวหน้าหน่วยก็คงประมาณนั้นครับเจ้าช่วยมารากิได้หรือเปล่าก็อาจได้แต่คงไม่กลับมาเหมือนเดิม สิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้คือการกลายสภาพเป็นฮอลโลสภาพฮอลโลโดยทั่วไปนั้นคือการนำวิญญาณของฮอลโลเข้าไปในดวงวิญญาณปกติ เมื่อขอบเขตนั้นถูกทำลายก็จะกลายเป็นบางอย่างที่ตรงพลังกว่าเดิมเสริมความแข็งแกร่งให้กับยมทูตได้แต่มันไม่อาจควบคุมได้นั่นเอง แต่เมื่อเป็นควินซี่มันจึงซับซ้อนกว่าเดิม ดวงวิญญาณหรือก็คือยมทูตนั้นเมื่อผ่านกระบวนการแปรสภาพเป็นฮอลโลก็จะหลอมรวมเข้ากับวิญญาณเดิมเข้าด้วยกันแล้วกลายเป็นอสุรกายที่ไร้วิญญาณมันก็คล้ายๆกับตอนที่เคนเซนั้นนะครับกลายเป็นสภาพฮอลโลแบบสมบูรณ์นั่นเองครับก็จะเห็นว่ามีพละกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นครับแต่ไม่สามารถควบคุมสติได้ และเขาก็ไม่ได้ตายนะครับเพียงแค่กลายเป็นฮอลโลนะครับไปทั้งตัว มันคือวิญญาณที่ปั่นป่วนครับเมื่อถึงจุดสุดท้ายมันก็จะทำลายตัวเองก็ประมาณว่าเคนเซในตอนนั้นครับหากไม่ได้รับการรักษาร่างกายของเขาก็จะแตกสลายและก็ตายไปในที่สุดครับก็ประมาณว่าเป็นการฆ่าตัวตายของวิญญาณนั่นเองแหละครับ กระบวนการในการรักษาคือการนำดวงวิญญาณที่ตรงกันข้ามนะครับมาใส่ในระหว่างการแปรสภาพเป็นฮอลโลนี้ ทำลายขอบเขตระหว่างวิญญาณให้การเปลี่ยนสภาพเป็นฮอลโลนั้นนะครับเสียสมดุลเกิดความขัดแย้งในตัวขึ้นมันก็จะสามารถฟื้นฟูและก็หยุดกระบวนการทำลายได้อิจินนะครับกับริวเคนนั้นก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับถึงเรื่องนี้ และเพื่อนๆนะครับเข้าใจกันหรือเปล่าก็พยายามฟังดีๆนะครับผมก็จะอธิบายเพื่อที่จะให้ทุกคนนั้นเข้าใจครับ อย่างแรกก็คือวิญญาณเนี่ยก็คือยมทูตก็เป็นวิญญาณนะส่วนฮอลโลนั้นก็จัดว่าเป็นวิญญาณเช่นกันครับก็ให้เข้าใจเป็นพื้นฐานนะครับ อุราฮาระได้อธิบายเพิ่มเติมว่าหากเขานั้นสร้างวัคซีนจากลูกธนูแสงของควินซี่และนำเอาวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมาสร้างเป็นวัคซีนแล้วฉีดไปในตัวของยมทูตที่กำลังจะกลายสภาพเป็นฮอลโลก็จะสามารถรักษาได้ ซึ่งวิธีนั้นคือสิ่งที่ฮุราระนั้นใช้กับพวกไวเซิร์ครับมันก็ได้ผล 100% แต่ในกรณีนี้มารากินั้นก็ถือว่าเป็นควินซี่อาจจะยับยั้งสภาพฮอลโลได้ต้องใช้พลังที่มีความแข็งแกร่งมาขัดขวางการแปรสภาพเป็นฮอลโลนั้น พลังที่ตรงกันข้ามของควินซี่นั้นก็คือยมทูต อุราฮาระบอกว่าริวเคนนั้นเป็นคนฉลาดก็น่าจะเข้าใจนะแต่ริวเคนนั้นก็รู้สึกหมดหวังครับเพราะว่าเขานั้นจะหาพลังที่แข็งแกร่งนั้นมาจากไหน อุราฮาระบอกว่าคนที่ต้องเสียสละก็คือคุณอิจิน นี่คือกายหยาบที่สามารถห่อหุ้มวิญญาณได้ หากใส่วิญญาณของคุณเข้าไปคุณก็จะกลายเป็นระหว่างยมทูตกับมนุษย์ควินซี่อยู่ตรงกันข้ามกับยมทูตฮอลโลนั้นอยู่ตรงกันข้ามกับมนุษย์ คุณต้องตัดสินใจแล้วล่ะ หากเข้าไปในกายหยาบนั้นแล้วก็จะเสียพลังยมทูตมองไม่เห็นฮอลโลในทันที ถือเป็นผลเสียอย่างมากแต่อิจินนั้นนะครับก็ตกลงเริ่มกันเลยนะครับทำเอาทุกคนนั้นต่างตกใจนะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เร็วมากกระบวนการในการรักษานั้นยังมีต่อและค่อนข้างที่จะซับซ้อนด้วยเพื่อนๆนั้นก็พยายามตั้งใจฟังกันนะครับกระบวนการในการรักษาตอนนี้นะครับไม่ได้มีการอธิบายที่ชัดเจนมากครับ ผมก็จะพยายามอธิบายไปทีละขั้นตอนครับ กระบวนการนั้นได้เริ่มขึ้นก็คือให้อิจินเนี่ยเข้าไปในกายหยาบที่มีองค์ประกอบเป็นกลางระหว่างยมทูตกับมนุษย์ครับ เชื่อมต่อกับมารากิผ่านเชือกเรอิจิแล้วให้อิจินนั้นเข้าไปผูกวิญญาณของมารากิและก็วิญญาณของฮอลโลที่อยู่ด้วยกันเชือกนี้นะครับจะผูกมัดวิญญาณและเชื่อมประสานพลังทั้ง4เข้าด้วยกันที่มีความขัดแย้งกันมันก็จะสามารถเป็นพลังในการรักษาได้ที่บอกว่ามี4พลังก็คือมีพลังของมนุษย์นะครับในกายหยาบนั้นด้วย ซึ่งมันจะเชื่อมโยงกับจากที่อิจินั้นเข้าไปในโลกของวิญญาณที่มารากินั้นไม่ได้สวมเสื้อผ้าและก็หน้าอกโตๆครับ และเขาก็สามารถจัดการกับวิญญาณของฮอลโลได้ซึ่งมันหมายความว่าพลังฮอลโลในตัวของมารากินั้นนะครับก็ได้ถูกยับยั้งเอาไว้แล้วเพราะว่ามันเสียสมดุลเกิดความขัดแย้งกันในตัวของมารากิและก็หยุดกระบวนการแปรสภาพได้แล้วนั่นเองครับ อิจินนั้นจึงสูญเสียพลังยมทูตนะครับไป สกัดกั้นอยู่ในตัวของมารากิ มารากินั้นก็ได้รับการรักษาจนหายครับเมื่อเห็นว่ามารากินั้นปลอดภัยแล้วนะครับเรียวเคนถึงกับคอตกนะครับและก็เดินออกไป ด้วยหาเห็นว่าสุดท้ายแล้วเขานั้นก็ไร้ประโยชน์นะครับเป็นคนที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับเธอเลยก็เป็นคนที่เจียมตัวนะก็เลยต้องถอยไป เป็นเวลาเดียวกันครับที่ทาคาคิรินั้นได้เอาร่มมาให้แต่ริวเคนนั้นก็เสียใจนะครับและก็ฝากให้ทาคาคิรินั้นไปบอกแม่ของเขาด้วยว่าเขานั้นไม่อาจปกป้องสายเลือดของซินซี่บริสุทธิ์ได้แล้ว แต่ทาคาคิรินั้นบอกว่าหน้าที่ของฉันคือการปกป้องคุณ ตั้งแต่เด็กที่เรานั้นได้พบกันชีวิตของฉันก็พร้อมอุทิศให้กับคุณ เพราะนั้นอย่าเสียใจเลยเพราะหัวใจของฉันจะแตกสลายเวลาที่คุณนั้นร้องไห้พอได้แล้วกลับกันเถอะ หลังจากนั้นครับเวลาก็ได้ผ่านไปมารากินั้นก็ได้ออกจากบ้านของตระกูลอิจิดะเมื่อเขานั้นเรียนจบม.ปลาย ส่วนอิจินั้นก็ได้เปิดคลินิกเล็กๆนะครับด้วยความช่วยเหลือของอุราฮาระ ซึ่งมันก็เป็นตอนที่มารากินั้นเข้าเรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้ว ซึ่งในตอนแรกนั้นอิจินก็ได้โกหกว่าเขานั้นสูญเสียพลังยมทูตไปนะครับโดยพลาดพลั้งเสียทีเขาจึงถูกเนรเทศออกจากโซนรอยตี้ ซึ่งแน่นอนครับว่ามารากินั้นก็เป็นคนฉลาดและก็น่าจะรู้ครับว่าเป็นคำโกหก แต่อิจินนั้นนะครับบอกว่าพวกเขานั้นก็เข้าใจและก็ให้อภัยกัน และก็มีความรักให้กันภายหลังก็ได้แต่งงานกันครับและก็มีลูกก็คืออิจิโกะแกนั่นเองแหละ อิจินได้บอกว่าที่เหลือแกก็คงพอจะรู้แล้วนะอิจิโกะ ในตอนที่แกนั้นเจอกับลูเคียที่ถูกส่งตัวมาด้วยแผนการของไอเซนพลังยมทูตของลูกนั้นก็ได้เกิดขึ้น ลูกสามารถเรียกดาบออกมาได้หลังจากที่สู้กับอุราฮาระและการต่อสู้ที่โซนทวยที่นั้นทำให้พลังฮอลโลเนี่ยตื่นขึ้นเมื่อพลังของฮอลโลนั้นถูกปลดปล่อยการเชื่อมระหว่างพลังยมทูตของอิจินนั้นจึงถูกตัดขาดทำให้เขาสามารถรับพลังยมทูตกลับคืนมาหลังจากเวลานั้นผ่านไปราว20 ปี แต่เรื่องที่แกยังไม่รู้ลูกพ่อเมื่อ9 ปีก่อนนั้นวันที่ 17 มิถุนายน วันที่แม่ของแกนั้นจากไปความจริงที่แม่ของแกนั้นต้องตายทั้งที่เธอนั้นไม่ควรจะตายเพราะฟินซี่มีพลังที่เรียกว่าบรูซเป็นการอัดอนุวิญญาณเข้าสู่เลือด เป็นความสามารถของฟินซี่สายเลือดแท้เท่านั้น ซึ่งเราอาจรู้ว่ามารากินั้นเป็นฟินซี่เลือดผสมแล้วในกระบวนการรักษาแต่พลังของบูธของเธอนั้นยังใช้ได้และมันก็มีพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมซะอีก สิ่งที่อิจินนั้นอยากจะบอกก็คือเจ้าฮอลโลตัวนั้นก็คือแกลนวิชเชอร์เนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรมารากิได้หรอก มารากินั้นน่าจะเอาชนะได้โดยไร้ซึ่งรอยขีดข่วนใดๆ อิจิดะอุริวแม่ของเขานั้นก็เป็นควินซี่สายเลือดผสมด้วยเขาเคยบอกอะไรบ้างหรือเปล่าแน่นอนครับว่าเขานั้นไม่เคยบอกอะไร เมื่อ9ปีก่อนนั้นตากากิริก็สูญเสียสติสัมปชัญญะและก็ตายไปในอีก3เดือนต่อมา อัสวาเรนการคัดเลือกศักดิ์สิทธิ์ยูอาบัตได้ทำมันเมื่อ9ปีก่อนมีการกล่าวว่าในกระบวนการผนึกราชาหัวใจของมันจะฟื้นกลับมาอีกใน900ปีเรียกสติสัมปชัญญะในอีก90ปีและก็ฟื้นฟูพลังในอีก9ปีเพื่อฟื้นฟูพลังนี้มันจึงต้องดูดพลังของควินซี่สายเลือดผสม เพื่อไปเป็นของตัวเองมารากิแม่ของแกจึงต้องตายยังไงล่ะ อิจิโกะจึงถามว่ามันทำแบบนั้นได้ยังไงกัน อิจินจึงบอกว่าเพราะมันเป็นราชาโยบัตนั้นเป็นผู้สร้างควินซี่ควินซี่นั้นถือกำเนิดมาจากเขาเลือดของเขานั้นไหลเวียนอยู่ในควินซี่ทุกคน อิจิโกะจึงสามารถประติดประต่อเรื่องราวได้ครับในช่วงเวลาที่เขานั้นได้สู้กับโยบัตและก็คำพูดต่างๆที่เขานั้นได้พูดออกมา หลังจากนั้นครับอิกุมิก็ได้เอาตราตัวแทนยมทูตนะครับที่อิจิโกะนั้นลืมไว้มาให้ ส่วนมิราลูกน้องของนิเมยะนั้นก็ได้เปิดประตูนะครับเซนไกมงนะครับเพื่อมารับอิจิโกะไปวังราชันวิญญาณครับ ซึ่งเหตุการณ์และกระบวนการในการตีดาบนั้นก็ต้องรอใน EP ที่ 13 กันเลยนะครับวันนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับส่วนตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาเดียวกันครับที่อิจิดะอุริวนั้นได้เข้าร่วมกับกองทัพของควินซี่ครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอิจิดะนั้นอยู่ที่โลกมนุษย์นะครับไม่ได้ไปที่อูเอกุมโดหรือว่าโซนรอยตี้นะครับก็น่าจะประมาณว่าโยบัตนั้นได้ส่งคนไปรับอิจิดะนั่นเองครับ อิจิดะนะครับก็เลยเข้าร่วมกับกองทัพของควินซี่ส่วนเหตุผลของการเข้าร่วมนั้นนะครับก็ค่อยมาพูดคุยกันอีกครั้งนะครับว่าด้วยเหตุผลอะไรที่อิจิดะนั้นต้องเข้าร่วมกับโยบัต ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาจนจบนะครับก็เป็น EP ต่อเนื่องครับใน EP ที่ 11 และก็ 12 วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามรับชมกัน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับและก็อยากที่จะให้เพื่อนๆนั้นนะครับไปหาซื้อฉบับแท้นะครับมาอ่านนะครับก็จะได้มีความเข้าใจที่มากกว่าวันนี้ก็ลาครับขอบคุณครับ